สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับพบกับนาทีข่าว NOW26 ครับสำนักงานเขตคลองเตยสั่งปิดพื้นที่บริเวณไดโนไอภายในไดโนเสาร์แพลเน็ต 15 วัน หลังเกิดเหตุไฟไหม้เมื่อวานนี้ เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบระบบความปลอดภัย ร่วมกับสำนักงานโยธากรุงเทพมหานคร จากนั้นให้ทำหนังสือรับรองจากผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อถือได้นะครับมาแสดงต่อทางสำนักงานเขตคลองเตยก่อน จึงจะได้รับอนุญาตให้เปิดใช้บริการได้ตามปกติเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้น่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ เจ้าหน้าที่สหรัฐเปิดเผยว่าพายุทอร์นาโดถล่มภาคกลางทำให้เกิดลูกเห็บขนาดใหญ่และฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายรัฐมีผู้เสียชีวิต 5 รายและสูญหาย 1 รายโดยเหยื่อผู้เสียชีวิตอาศัยอยู่ที่เมืองพาเลสไตน์รัฐเท็กซัสเมืองแห่งนี้ต้องเผชิญกับปริมาณน้ำฝนระดับ 7.5 นิ้วหลังจากฝนตกไม่ถึง 1 ชั่วโมงกรมอุตุนิยมวิทยาสหรัฐประกาศเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันเพิ่มเติมตั้งแต่ทางภาคตะวันออกของรัฐเท็กซัสไปจนถึงพื้นที่ส่วนใหญ่ของรัฐมิสซิสซิปปีและเฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนองในเมืองนิวออร์ลีนรัฐลุยเซียนารวมถึงพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐลุยเซียนาด้วยนะครับ ติดตามข่าวต่อไปช่วงเวลา 17 นาฬิกานะครับ